นี่กล้วยนึ่งเราสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูด้านข้างนะคะ สวยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเปิ้ลแล้วช่องคุณนายตื่นสายนะคะ วันนี้เปิ้ลจะทำเป็นเมนูวุ้นกล้วยบวชชีกันค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจากตั้งน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งกล้วยกันก่อนค่ะ นี่นะคะ พอได้กล้วยออกมาแบบนี้นะคะ ก็ตัดครึ่งแบบนี้ตอนที่เอาไปนึ่งนะคะ กล้วยเป็นกล้วยสวนหลังบ้านของเปิ้ลเหมือนทุกครั้งอะค่ะ ตอนนี้ออกเยอะมาก ถ้าทำเป็นวุ้นนะคะ จะเก็บไว้กินได้นาน ลูกใหญ่มากเลย อ้วนมากเลยค่ะกล้วย นึ่งกล้วยไว้นะคะ เราจะไม่ต้มเข้าไปพร้อมน้ำกะทินะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผิวข้างนอกเขาจะเป็นขุย ถ้านึ่งอะผิวเขาจะเลี่ยนค่ะ ทำน้ำกะทิบวชชีกันนะคะ จุดเตานะคะ เปิ้ลจะใช้นี่เป็นไฟประมาณไฟอ่อนนะคะ เปิ้ลใช้กะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ใช้เป็นนมสด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ใส่ผสมเข้าไปกับกะทิเลยค่ะ เปิ้ลจะเหลือไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้ละลายผงวุ้นค่ะ นี่เป็นผงวุ้นนะคะ เปิ้ลจะใช้นี่เลย หนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ คนให้เขาละลายค่ะ ตอนนี้น้ำกะทิกล้วยบวชชีนะคะ เริ่มเดือดแล้ว เปิ้ลจะใส่น้ำตาล สำหรับน้ำตาลนะคะ ชิมดูเอาที่ถูกใจเราได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะได้หวานมากหรือหวานน้อยขนาดไหน เปิ้ลก็ใช้ประมาณนี้ค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ นี่เดือดฟูแบบนี้นะคะ ก็ใส่ผงวุ้นที่เราละลายไว้เลยค่ะ โอเค เรียบร้อย เราปิดเตาได้เลยค่ะ มาทำวุ้นกล้วยบวชชีกันค่ะ นี่กล้วยนึ่งเราสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปรวมกันได้เลย นำน้ำกะทินะคะ นี่มาใส่กับแม่พิมพ์เราได้เลยค่ะ ก็เอากล้วยที่เรานึ่งนะคะ มาจัดได้เลยค่ะ นี่จัดวางลงไปเลยนะคะ วางลักษณะไหนก็ได้ที่เราอยากจะวางนะคะ โอเค ตอนนี้รอให้คลายร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเซ็ตตัวในตู้เย็นค่ะ นี่ เราก็เอามาเซ็ตตัวต่อในตู้เย็นเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ไปกันต่อเลย โอ้ ตัดเป็นชิ้นๆได้เลยนะคะ ขนาดชิ้นเนี่ยแล้วแต่ตัวเราอยากจะกินเลยจะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ได้ ดูด้านข้างนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นชาผลไม้อบแห้งนะคะ ที่เปิ้ลทำเองเป็นชาส้มกับชาแอปเปิ้ลค่ะ ไม่มีคาเฟอีนนะคะ แต่สดชื่นมาก โอ้ยหอมมาก ชาส้มแบบ สดชื่นมากเลยค่ะ อร่อย
อืม เหมือนกล้วยบวชชีจริงๆเลย
อร่อยไหมคะ
อืม